ธนาคารแห่งแรกของโลกเกิดขึ้นที่ไหน มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ถึงกลายเป็นแหล่งธุรกรรมที่สำคัญเป็นอย่างมากในปัจจุบัน
และนี่คือ Lucid Trader
ธนาคารนะคะมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเราในปัจจุบันเป็นอย่างมาก ตั้งแต่การฝากเงิน ถอนเงิน ไปจนถึงการให้สินเชื่อและการลงทุน แต่ถ้าหากเราย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ คำถามที่มักจะเกิดขึ้นเลยนะคะ คือ ธนาคารแห่งแรกของโลกคือที่ไหน และเกิดขึ้นได้อย่างไร การศึกษาประวัติศาสตร์ของธนาคารจะช่วยให้เราเข้าถึงวิวัฒนาการของระบบการเงินที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจทั่วโลกในปัจจุบัน โดยในคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปสำรวจธนาคารแห่งแรกของโลก และการพัฒนารูปแบบธุรกรรมทางการเงินในช่วงเวลาต่างๆ เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญและการเปลี่ยนแปลงของสถาบันการเงินในยุคปัจจุบัน ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูที่การกำเนิดของธนาคาร จุดเริ่มต้นของธนาคารก่อนที่จะมีรูปแบบที่ทันสมัยเหมือนในปัจจุบัน ในสมัยโบราณนะคะ ผู้คนได้เริ่มทำการทำธุรกรรมทางการเงินในรูปแบบต่างๆ ธนาคารในรูปแบบดั้งเดิมเนี่ย เริ่มต้นเมื่อสังคมต้องการระบบในการรักษา การให้กู้ยืม และแลกเปลี่ยนทรัพย์สิน ในอารยธรรมโบราณนะคะ โดยเฉพาะเมโสโปเตเมีย ราวเมื่อ สองพัน ปีก่อน โดยเรานะคะจะพบหลักฐานชิ้นแรกของการทำธุรการ คือชาวซูเมเรียน ผู้บันทึกการทำธุรกรรมทางการเงินลงในแผ่นดินเหนียว ซึ่งรวมถึงการฝากเงินและการให้กู้ยืม เทวสถานและพระราชวังในเมืองโบราณ ทำหน้าที่เป็นสถานที่เก็บรักษาทรัพย์สิน ซึ่งมักจะเป็นข้าวหรือไม่ก็โลหะที่มีค่าและใช้ในการค้าขาย แม้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ จะยังไม่ถือเป็นธนาคารที่มีความหมายในปัจจุบัน แต่ก็สามารถทำหน้าที่คล้ายคลึงกัน เช่น การอำนวยความสะดวกในการค้าขาย การให้กู้ยืม และการเก็บรักษาทรัพย์สิน เทวสถานในบาบิโลน ซึ่งถือว่าเป็นสถาบันการเงินที่แรกๆ ที่ให้การสนับสนุนทางการเงิน โดยชาวกรีกและชาวโรมันนะคะ ได้มีการพัฒนาธุรกรรมทางการเงินต่อไป โดยมีการตั้งธนาคารสาธารณะที่ดูแลกองทุนของรัฐบาล หรือทำการให้กู้ยืมทั้งแก่รัฐและประชาชน ต่อมานะคะ เรามาดูกันดีกว่า ถึงการพัฒนาของธนาคารแห่งแรก ในขณะที่อารยธรรมโบราณได้เริ่มต้นธุรกรรมทางการเงินมาเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ธนาคารในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับธนาคารสมัยใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในประเทศอิตาลีในช่วงยุคกลางระหว่างศตวรรษที่ สิบสอง และ สิบสาม โดยเมืองฟลอเรนซ์ ซึ่งได้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าของยุโรป ส่งผลให้เกิดการตั้งระบบธนาคาร โดยทุกวันนี้นะคะยังมีข้อถกเถียงอยู่เนืองๆอยู่ว่า สรุปแล้วที่ไหนคือธนาคารแห่งแรกของโลกกันแน่ โดยข้อสันนิษฐานแรกที่คาดว่าจะเป็นธนาคารแห่งแรกของโลกเนี่ย คือธนาคารเมดิซิหรือ เมดิซิแบงก์ ซึ่งก่อตั้งโดย จิโอวานนี ดิบิชิเด เมดิชิ ในปี หนึ่งสามเก้าเจ็ด ที่เมืองฟลอเรนซ์ อิตาลี ถือเป็นธนาคารที่ใกล้เคียงกับธนาคารสมัยใหม่ที่สุด ธุรกิจของธนาคารเมดิชินะคะ ไม่เพียงแต่ให้บริการการกู้เงินและการแลกเปลี่ยนสกุลเงินเท่านั้น แต่ยังพัฒนาระบบบัญชีสองฝ่าย หรือที่เรียกว่า Double Entry Bookkeeping ซึ่งเป็นการปฏิวัติการทำบัญชี และทำให้การบันทึกข้อมูลทางการเงินมีความโปร่งใสมากขึ้น ซึ่งนวัตกรรมเหล่านี้ถือเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติการธนาคารในปัจจุบัน โดยธนาคารเมดิชินะคะ ได้ให้บริการทั้งแก่พ่อค้าผู้มั่งคั่งและนักลงทุน โดยมีการให้ยืมเงิน การโอนเงิน และการแลกเปลี่ยนเงินตรา โดยธนาคารนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่สำคัญของการพัฒนาทางเศรษฐกิจและการเงินของยุโรปช่วงต้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีข้อสันนิษฐานและข้อถกเถียงอยู่อีกว่า หรือว่ามังกาโมเดเต ปาคีติเซียนา หรือที่รู้จักกันในชื่อ เอ็ม พี เอส คือธนาคารที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และเป็นธนาคารแห่งแรกของโลก โดยธนาคารนี้นะคะ เป็นธนาคารในเมืองเซียนา ประเทศอิตาลี ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งสี่เจ็ดสอง ซึ่งถือเป็นธนาคารที่มีอายุมากที่สุดในโลก ที่ยังดำเนินกิจการอยู่ถึงปัจจุบัน โดยธนาคารนี้นะคะ ก่อตั้งขึ้นในช่วงยุคเรเนซองส์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การสนับสนุนทางการเงินแก่ประชาชน และการช่วยเหลือกิจการในท้องถิ่น ธนาคารนี้นะคะ ยังมีบทบาทสำคัญในด้านการเงินและเศรษฐกิจของอิตาลีมาหลายทศวรรษ และถือเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาของระบบธนาคารที่มีการดำเนินกิจการอย่างยาวนาน และแม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ ว่าธนาคารแห่งแรกของโลกคือที่ใด แต่การพัฒนาระบบการฝากเงิน การให้กู้ยืมเงิน และการแลกเปลี่ยนค่าเงินต่างๆในอดีต ก็ได้ผลักดันให้เกิดการก่อตั้งธนาคาร และมีการพัฒนาระบบของธนาคารถึงปัจจุบัน เรามาดูการกำเนิดธนาคารกลางแห่งแรกของอังกฤษ และเป็นธนาคารกลางแห่งแรกของโลกกันก่อนนะคะ ในขณะที่ธนาคารเมดิชิและธนาคารสมัยก่อน มีลักษณะเป็นธนาคารส่วนบุคคล การสร้างธนาคารกลางจึงถือเป็นการแลกเปลี่ยนที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของธนาคาร โดยธนาคารแห่งอังกฤษนะคะ หรือ Bank of England ก่อตั้งในปี หนึ่งหกเก้าสี่ ซึ่งถือเป็นธนาคารกลางแห่งแรกของโลก โดยการก่อตั้งธนาคารแห่งแรกของอังกฤษ มีจุดประสงค์หลักก็คือ เป็นการระดมทุนให้แก่รัฐบาลอังกฤษเพื่อต่อสู้กับสงคราม เก้า ปี หรือ Nine Years War กับฝรั่งเศส การระดมทุนนี้เป็นการให้เงินกู้แก่รัฐบาล ซึ่งแสดงถึงบทบาทของธนาคารกลางในการสนับสนุนเงินของรัฐ โดยธนาคารแห่งอังกฤษเนี่ยได้ทำหน้าที่สำคัญโดยการออกธนบัตรและเป็นตัวกลางในการโอนเงินระหว่างรัฐบาลและธนาคารอื่นๆ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่สำคัญของการพัฒนาของธนาคารกลาง และทำให้ธนาคารแห่งอังกฤษเป็นต้นแบบสำหรับธนาคารกลางทั่วโลก ที่มีหน้าที่หลักในการควบคุมการเงินในประเทศ การออกธนบัตร การควบคุมอัตราดอกเบี้ย และการดูแลเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ การพัฒนาเหล่านี้นะคะทำให้ธนาคารแห่งอังกฤษกลายเป็นต้นแบบสำหรับธนาคารกลางอื่นๆ ที่จะเกิดขึ้นในยุโรปและทั่วโลกในศตวรรษที่ สิบเก้า โดยการก่อตั้งธนาคารอังกฤษทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบการเงินของโลก เนื่องจากจะช่วยให้รัฐบาลเนี่ยสามารถควบคุมเศรษฐกิจและการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เรามาดูถึงการแพร่หลายของธนาคารทั่วโลกกันดีกว่าค่ะ การแพร่หลายของระบบธนาคารทั่วโลก โดยแนวคิดของธนาคารนะคะได้เริ่มแพร่กระจายไปทั่วยุโรป ระบบธนาคารเริ่มพัฒนาในรูปแบบต่างๆ การตั้งธนาคารกลางในยุโรปทำให้เกิดการสร้างระบบธนาคารแห่งชาติ ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า อย่างการเกิดขึ้นของธนาคารกลางแห่งสหรัฐอเมริกา หรือ First of National Bank of the United States ซึ่งก่อตั้งในปี หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง โดยอเล็กซานเดอร์ แฮมิลตัน ซึ่งถือเป็นธนาคารกลางแห่งแรกของสหรัฐอเมริกา มีบทบาทสำคัญในการควบคุมเงินและการออกธนบัตร ถึงแม้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของธนาคารกลางในสหรัฐอเมริกาในภายหลัง แต่ธนาคารนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของการพัฒนาธนาคารกลางในสหรัฐอเมริกา เรามากันต่อในธนาคารกลางในประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในศตวรรษที่ สิบเก้า เริ่มกลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญ เนื่องจากการมีกฎหมายการคุ้มครองความลับทางการเงิน และสภาพแวดล้อมทางการเงินที่เสถียร ซึ่งทำให้ธนาคารในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และมีบทบาทสำคัญในการบริหารการเงินของทั้งประเทศและการทำธุรกรรมระหว่างประเทศ ซึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบ นะคะ ได้มีการพัฒนาของธนาคาร โดยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ด้วยการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น ตู้ เอ ที เอ็ม และการธนาคารออนไลน์ เข้ามาใช้ทำให้เกิดการทำธุรกรรมทางการเงินอย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะสรุปได้ว่าธนาคารแห่งแรกของโลกเนี่ย ตั้งแต่เทวสถานในเมโสโปเตเมีย ธนาคารเมดิซี และธนาคารกลางแห่งอังกฤษ ส่งผลต่อการพัฒนาของระบบทางการเงินเป็นอย่างมากในปัจจุบัน สุดท้ายนี้นะคะ สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากการพัฒนาระบบธนาคารตลอดหลายทศวรรษเนี่ย คือการที่มนุษย์นะคะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และการร่วมมือกันในการพัฒนาธนาคาร ซึ่งไม่เพียงแต่ตอบสนองต่อความต้องการในยุคสมัยนั้น แต่ก็ยังถือเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับโลกการเงินในยุคปัจจุบันและอนาคต เป็นอย่างไรบ้างคะกับการเดินทางของธนาคารแห่งแรกของโลก จนกลายเป็นธนาคารที่เราใช้ในการแลกเปลี่ยนโอนเงินในปัจจุบัน ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ และถ้าเกิดอยากให้ทำเรื่องใหม่ๆอะไร ก็สามารถพิมพ์บอกไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย